โอ้งัวราคาเจ็ดหมื่นเก้าสองตัว งามงามอยู่
แต่ว่าแม่มันนั่นที่มีปัญหา
เป็นหยัง
ตรวจได้อยู่สองเดือน แม่ลูกว่า สมมาแล้วสองเดือน
เจ็ดหมื่นเก้า สวยสวยสวย เจ็ดหมื่นเก้าบอกหัวหน้าตัวนี้ เจ็ดหมื่นเก้าเด้อแม่ลูกลูกแม่ เจ็ดหมื่นเก้าลูกแม่อุ้ยโทษพอเดี๋ยว เสียต่อแล้วระวังพอ เจ็ดหมื่นเก้า ใช้เบิ่งก้างสนดของมันนี่ลูกลูก พี่น้อง บักไรเนี่ยซื้อมาเนี่ย
วีโก้สองสองหลัก
วีโก้โอ้วีโก้
แม่อันลูกคนสี่หมื่นปลายครับ
ลูกสี่หมื่นปลาย
สามหมื่นกว่าๆเนี่ยว่าได้ป่ะครับ ลูกคนน่ะสี่หมื่นห้า
ลูกสี่หมื่นห้าเอา สูงเมตรเมตรยี่สิบไปปลาย
มองได้ขายได้ไอ้มองได้ขายได้ ผมไปหมดแล้วครับลูกพี่ ครับ
ความซีเด้อความซี ที่สวยเลยตัวนี้เนาะ
ครับว่าลูกสองครับนี่ลูกสองยืนเพิ่น
แม่มันแม่มันสมหรือเปล่า
แม่ผสมเหรอครับแดงเบลลี่
เรียบร้อยเนาะแดงเบเล่ป่ะ
ยี่สิบเอ็ดเมษา
เออได้มีสาเปิดเปิดแม่เท่าไหร่เปิดแม่
เปิดแม่ไว้สี่หมื่นครับ
สี่หมื่นเปิดลูกสี่หมื่น
สี่หมื่นห้า
สี่หมื่นห้าอ้าวใส่เลขโทรศัพท์ผมใส่
ถ้ามันแยก แต่ว่าคันเอาใส่กันเนี่ยเจ็ดหมื่นเก้าพัน
โอ้สำคัญเจ็ดหมื่นเก้าพันเนาะเอาใส่เลขโทรศัพท์ผมโทรศัพท์
เออ ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์สี่ห้า
ศูนย์สี่ห้า
ศูนย์หนึ่งสามศูนย์ครับ
ศูนย์หนึ่งสามศูนย์
ครับผม
ลูวิโก้ประกันทุกอย่าง
ประกันตำนี้ครับ
พี่น้องมองหาไปนี่ไปบ่ขาดทุนดอกพี่น้องซื้อไว้นะ
ต้องต้องบ่ประกันหรอกแต่ว่าไปตรวจเอาโลด
ไปตรวจเอาเนาะ
เอาเหรอว่าประกันกันไปตรวจคือเก่า
ฝนออกมาแล้วงัวมันถึกฝนมันสิยุบเที่ยวนี้เนาะมันสิแวบลงในวันนี้ <laughs> โอ้ยจะตกเด้อเขาขายงัวก่อนนะ
ว่าหันว่าประกัน ยกแห้งแล้ว
งัวกับฝนมันต่างกันมันถือบ่ถือกันตัว
ปานนั้นใหญ่นะครับ
ถือถืองัวสิแวบลง ท้องบ่พอนี่
โอ้ยมาหน่อยได้บ่ในเกี่ยวตรงนี้
มามาทำกันเนี่ย ไทยเนี่ย ไทยเนี่ยพร้อมเนี่ย
ระวังไว้นะ
ผมถือมาหลายงวดคนตกระวังโอ้บักใหญ่เลยตัวนี้ งัวท่านบ่ท่านได้แขวเนาะ
ขอสามปัญหาแล้วมันนะครับพอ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 
เบิ่งเครื่องเราเบิ่งเครื่องเราหางเราเด้อ ผมจะบ่ว่าหลายพี่น้องจะเบิ่งตามเห็นนี่แหละพี่น้องเบิ่งนำกันเนี่ยหางบิดหน่อยนึง พกหางใหญ่ งัวว่าท่านได้แขวเนาะกำลังมีนมซีลูกเคปะลูกบ่ใด
แม่นครับหกแปด
ตระกูลเคหกแปด
ครับ
เบิ่งเบิ่งง่ายตัวมันหูมันจะใบหูนี่เป็นทรงมันเลย
แม่น
เคหกแปดหัวมันจะโหนกขึ้นมาหน่อยนึง แต่สามหนึ่งอีกแบบนึงเด้
แม่น
ต่างกันเบิ่งง่ายอ้าว ตระกูลสายพันธุ์ดีของอีสานครับเปิดเท่าไรได้ก็ได้
เปิดไว้สี่เก้าห้าร้อย
สี่หมื่นเก้าพันห้าร้อย
ครับ
หลอดหาหมื่นพี่นอนนิด หลอดหาหมื่นหน่อยๆเด้อพี่น้องเด้อสี่หมื่นเก้าพันห้าร้อย
ต่อรองได้อีกเลย
ต่อได้เนาะ เออ ห่วยฝนเดี๋ยวนี้มันหย่อยเนาะง่วงมันสิแวบไปเท่านี้เอาใส่โทรศัพท์ เลขเลขเบอร์
ศูนย์เก้าศูนย์
ศูนย์เก้าศูนย์
หกสี่หก
หกสี่หก
เจ็ดเจ็ดสองห้า
เจ็ดเจ็ดสองหาง่วงอยู่ทางไหนเนาะครับ
ตะการ
ตะการ เครื่องสิริขายง่วงฝนมาไล่อะไรประเทศนี้ เอ้ย สี่หมื่นเก้าพันห้าร้อยกับ สมราคาเราอยู่ดอกเพราะว่าง่วง กรุงเทพนี่มัน
ทายทั้งหัว
พี่น้องที่ว่า ถามให้ผมทายง่วงสาวหน่อยเด้อ พอแล้วครับ ตัวนี้น่าจะเป็นลูก
ลูกบักพริกแดงทั้งสองตัว
พริกแดงสองตัวเนาะ พริกแดงเด้อครับพี่น้อง ง่วนี่สูงประมาณเมตร เมตรยี่เมตรสามสิบนิดๆเนาะ เมตรขาโบดครับสาวหน่อย ง่วมันหนาวมันก็เลยยื่นเบียดกันนิ่งๆครับพี่น้องเด้อ ฝนตก
ไล่เอาบางนี้มันหูอยู่ไล่โหลด
ใช้ตัวไหน เอ้าผู้บ่าวไปก่อนน้องยังมาให้ให้ให้นั่นนี่ยังไงวะไงวะจับบ่ได้อันตรายอันตรายอย่าไปเล่นมันเลยเปิดเท่าไรไอ้เอ้ย เดี๋ยวจะไปทายนะ
ตัวนี้สักเท่าเก่าตัวนั้นเท่าหา
ตัวนี้ตัวสีแดงๆวันนี้เศร้าเก่าตัวนั้นสองหมื่นห้า ฝนกับมาแล้วพี่น้องอ้าว คนกำลังสีขายง่วงง่วงก็สิแวบได้ประเทศนี้ฝนมันถือง่วงกับฝนมันบ่ถือกันนะ สองเก้ากับสองห้าเด้อ เบิ่งเครื่องเราเบิ่งเครื่องเรา ง่วงถือฝนวิดอิ่มซิมประเทศนี้ครับ อย่าฝ่าตกเด้อรอขออยู่ละชั่วโมงหนึ่งก่อนให้เขา ขายง่วนก่อนนะ มาใส่เหล็กมาประเทศนี้
เออศูนย์เก้าเจ็ด
ศูนย์เก้าเจ็ด
สองเจ็ดแปด
สองเจ็ดแปด
หนึ่งแปดหกเก้า
หนึ่งแปดหกเก้าราคาสองหมื่นเก้ากับสองหมื่น
สองหมื่นห้า
เออสองหมื่นห้าครับ
สองหมื่นห้าสองหมื่นเก้า
ตัวนี้สองหมื่นเก้าตัวนี้สองหมื่นห้า
แมนแมน
เอางวดนี้บ่ถึงบ่ถึงปีเนาะ ได้บ่บ่ถึงปีมั้ง
พอถึงปีค่ะไม่
เออประมาณประมาณสิบสิบเอ็ดเดือน สิบสิบถึงสิบเอ็ดเดือนฮะ
สิบสี่เดือน สิบสี่
สิบสี่เดือนบ่เอาประมาณปีกว่าๆ โอ้ยฝนมาเว้ยประเทศนี้เด้อ มาหา บ่แม่นแม่ลูกกันเนาะ
ครับผม
ตัวนี้เปิดเท่าไหร่ครับต้นน้อยนี่
เปิดซับซีครับตัวนี้เปิดซีหาครับ
ตัวนี้สองหมื่นสี่ ตัวนั้น สี่หมื่นห้า
ครับผสมได้สิบแปดมือแล้วครับ
ผสมได้สิบแปดหมื่นละ สูงเมตร หกเมตร
ร้อยห้าสิบห้าบวก
ห้าสิบห้าบวกตัวนี้ หกหางใหญ่ โอ้ตัวนี้งามเลยพี่น้องแม่ใหญ่แม่ลูกแรกบอกเรื่องไหน
อ่าได้ลูกตัวหนึงแล้วครับผม
ลูกหนึ่งตัวแล้วเนาะ ในท้องสมบักได้ไปครับ
ไอผสมตัวครับ
โคมโตเนาะ เบิ่งทายหนาก่อน ว่าสิออก ฝนมันตกก็เลยว่าสิขึ้นรถก่อน <laughs> สวยๆเออเอาเอา แข้งขาหน้าตาดีนมซีน้ำรางมีเนาะ หางกันยาวเอาจะเฝ้าขี่ล่ะเอาออกมาก่อน ตัวนี้เท่าไหรครับตัวนี้เท่าไหรหรอเอาไหมเบิ่งตัวนี้สองหมื่นสี่สามหน่อยเนาะ งวดประมาณแปดเก้าเดือนเนี่ยปะ แปดเก้าเดือนนี่แหละ สูงเมตรสามสิบบวกบวกเนาะ สามสิบบวกบวก มันซ้ำ ซ้ำเล่าน้องผมกับมานี่แหละผมวัดมาเรียบร้อยแล้ว ใส่เลขโทรศัพท์อ้ายไปที่นี่
ศูนย์เก้าสามครับ
ศูนย์เก้าสาม
หนึ่งเก้าแปดสามครับ
หนึ่งเก้าแปดสาม
สองสองสี่ครับ
สองสองสี่
ครับผม ห้อยอ๋องกุชุ่มยโสครับ
กุดชุบยโสเนาะ
ครับผม
ฝนมาไล่ได้นี่ฝนนี่มันฝนมานี่มัน ง่วงมันสีแบบลงในประเทศเนาะสี ตกใส่ง่วงสีมันสีเปลี่ยนในประเทศนี้ <laughs> มันจะเป็นสีอะไรครับผมประเทศนี้
แต่ว่าสีถึกตาแล้วล่ะ
เออ
ง่วงง่วงครับตั้งหลัง
โอ้ย
สีสีมาแล้ว สีงามแล้ว
สีมาแล้วใกล้มันถือถือถือฝนแล้วก็แวบลงมาที่นี่ ถ้าผู้ใดมองหางัวเลี้ยงเด้องัวเลี้ยงงัวงามกัน
แม่ตัวนี้ครับสี่สิบห้า
สีเข้ม
เดี๋ยวก็ได้ขายพอจะเฝ้าว่าแต่ฝนจะตกแห้งกว่านี้นะ ตกแห้งกว่านี้ เจิดเลยนะไปโอเปนเลยไหน เอา
แต่ว่าเชื่องหลาย
อย่าลืมเด้อช่องโชคดี YouTube Thailand ขอให้เบิ่ง
ช่องยังครับ
โชคดี YouTube Thailand
ครับผมครับแล้วเขาไปติดตามใหม่ครับ
เออนั่นนะผม คนเบิ่งผมมัน หลายนะ
ครับผมครับ
มัน